ปัจจุบันนี้การจดจำใบหน้าเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีความน่าทึ่งมากที่สุด และก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันมากที่สุดในวงการ AI ด้วยความสามารถของมันในการระบุตัวตน หรือยืนยันตัวตนของคนได้ โดยใช้แค่ลักษณะบนใบหน้าธรรมดาธรรมดามันเลยถูกนำมาใช้ในหลายวงการมาก ตั้งแต่ในเรื่องความปลอดภัยในการทำธุรกรรมค้าขาย แต่ทว่าพอมีการนำมาใช้ในวงกว้างเนี่ย โดยเฉพาะในจีน มันเกิดคำถามขึ้นมาใหญ่ๆเลย เกี่ยวกับการปกป้องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล โดยเฉพาะในประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีการสอดส่องอยู่แทบทุกที่ และระบบโซเชียลเครดิตซึ่งเข้ามามีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของประชาชนอยู่แล้ว การจดจำใบหน้าเนี่ยจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการควบคุมสังคม และเทคโนโลยีนี้เนี่ยถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในจีนยังไงบ้าง และผลที่ตามมาต่อสังคมจีนนั้นคืออะไร และประเทศอื่นๆรอบข้างคิดยังไงกับการสแกนใบหน้าแบบหนักหน่วงแบบนี้ของจีนเนี่ย มันจะเป็นผลดีกับประชาชนจีนเองหรือเปล่า เดี๋ยวไปหาคำตอบเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องราวนี้กันในวิดีโอนี้ ไปกันเลย การจดจำใบหน้าหรือ facial recognition เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ AI หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถตรวจจับตัวตนหรือยืนยันตัวตนของบุคคลได้ โดยใช้การวิเคราะห์จากใบหน้าของพวกเขา ผู้เห็นภาพเลยก็คือมันจะใช้การจับภาพใบหน้าก่อน เมื่อจะเป็นจากรูปภาพหรือวิดีโอ หลังจากนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็ใช้อัลกอริทึมในการตรวจจับใบหน้าในภาพนั้นแบบอัตโนมัติ แล้วก็ดึงข้อมูลสำคัญๆออกมา ใช้ระยะห่างระหว่างดวงตา รูปทรงของจมูก ความกว้างของปาก หรือแม้แต่โครงสร้างของโหนกแก้ม องค์ประกอบทั้งหมดนี้ถูกแปลเป็นข้อมูลทางคณิตศาสตร์ และเราเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นลายพิมพ์ใบหน้าหรือ facial footprint ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับแผนที่เฉพาะตัวที่แสดงใบหน้าของคนคนนั้น แต่ว่าแสดงในรูปแบบของดิจิทัล ลายพิมพ์ใบหน้านี้เนี่ยถูกนำไปเปรียบเทียบกับลายพิมพ์อื่นๆที่มีอยู่ในฐานข้อมูล ถ้าลายพิมพ์ของใบหน้าที่กำลังวิเคราะห์เนี่ยตรงกับอันใดอันหนึ่งที่เคยบันทึกไว้ คอมพิวเตอร์หรือว่า AI เนี่ยก็สามารถจดจำคนคนนั้นได้ และเพื่อให้กระบวนการนี้มีความแม่นยำและน่าเชื่อถือ ระบบจดจำใบหน้ามาใช้เทคนิค Machine Learning คล้ายๆกับ AI รูปแบบอื่นๆ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเรียนรู้และแยกแยะรูปแบบของใบหน้าต่างๆ โดยศึกษาจากข้อมูลรูปภาพหลายล้านรูป จากคนหลายๆคนในต่างมุมกัน แสดงสีหน้าที่แตกต่างกัน หรือแม้แต่ในสภาพแสงที่แตกต่างกัน ซึ่งความหลากหลายนี้เนี่ยช่วยให้มันเห็นตัวอย่างที่หลากหลายมากขึ้น และก็จะทำให้ระบบเนี่ยมีความเก่งกาจในการตรวจจับใบหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทุกวันนี้การจดจำใบหน้าเนี่ยมันเอาไปใช้ในการปลดล็อกโทรศัพท์ การครอบคลุมการเข้าออกอาคาร การใช้ตามหาคนหาย หรือแม้กระทั่งสอดส่องฝูงชนในที่สาธารณะ แต่ก็ตามเทคโนโลยีนี้ทำให้เกิดคำถามด้านจริยธรรมตามมาเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องของการเคารพความเป็นส่วนตัว ความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา หรือการที่เจ้าหน้าที่บางกลุ่มเนี่ยนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในหลายกรณีที่เกิดขึ้นในจีน ก็คือในจีนเนี่ยมีการใช้ระบบจดจำใบหน้า เป็นเครื่องมือที่ปรากฏอยู่ทุกที่ทุกแห่งทุกหัวมุมเมือง ถูกใช้ในวงกว้างมากๆในหลายด้านของชีวิตประจำวัน และในการควบคุมสังคมในเมืองใหญ่ๆ มาถูกหลอมรวมเข้ากับระบบกล้องวงจรปิดของรัฐ กล้องอัจฉริยะหลายพันตัว ที่มันจะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์จดจำใบหน้า คอยถ่ายภาพผู้คนตามท้องถนน สถานีรถไฟ สนามบิน หรือแม้แต่ในห้างสรรพสินค้า ทุกใบหน้าที่ถูกจับภาพได้ สามารถระบุตัวตนแบบเรียลไทม์ทำให้ทางการเนี่ยสามารถติดตามการเคลื่อนไหว สกัดจับผู้ต้องสงสัย หรือตามหาคนที่กำลังถูกหมายหัวได้ เทคโนโลยีนี้ยังถูกนำมาใช้เพื่อเสริมความมั่นคงภายในอีกด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อ่อนไหวอย่างซินเจียงที่ซึ่งมันเนี่ยถูกใช้ร่วมกับเครื่องมือสอดส่องอื่นๆเพื่อจับตาดูพฤติกรรมของคนส่วนน้อย ที่อาศัยอยู่บางกลุ่มอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะชาวอุยกูร์ ด้วยระบบจดจำใบหน้าเหล่านี้เจ้าที่สามารถระบุตำแหน่งของคนคนหนึ่งได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีแม้จะแฝงตัวอยู่ในฝูงชนขนาดใหญ่ซึ่งช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าจับกลุ่มหรือจัดการได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และพอมาถึงแบบนี้เนี่ยทำให้คนก็นึกว่าในเมื่อใบหน้าของเราอยู่ในข้อมูลความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันอยู่ที่ไหนในเมื่อเราออกไปไหนมาไหนเนี่ยรัฐก็รู้อยู่ตลอดและสามารถสอดส่องเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราได้อย่างเรียลไทม์แต่ก็ด้วยความที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจีนซึ่งเป็นประเทศที่รัฐบาลเนี่ยมีพลังควบคุมค่อนข้างสูงอีกทั้งมีประชากรกว่าหลายพันล้านคนระบบนี้เนี่ยมันก็อาจทำงานได้ดีในประเทศจีนเลยนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องความปลอดภัยแล้วระบบจดจำใบหน้าเนี่ยถูกนำมาใช้ในเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน ผู้คนใช้ใบหน้าของตัวเองในการจ่ายเงินในร้านค้าถอนเงินจากตู้ ATM หรือใช้เข้าตึกที่พักอาศัยหรือแม้แต่ใช้เช็คชื่อลงเวลาเข้าเรียนในโรงเรียนหรือว่าตอกบัตรเข้าทำงานในบริษัท แพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเช่นแอปพลิเคชันจ่ายเงินก็มีฟังก์ชันการจดจำใบหน้าเพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้ใช้บัญชีอีกด้วยแต่ทว่าการใช้งานที่มันมากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจสร้างความน่ากังวลอย่างมากอยู่ ในจีนเนี่ยยังไม่มีกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการควบคุมการเก็บและใช้ข้อมูลไบโอเมตริกหรือข้อมูลชีวภาพอยู่ ซึ่งมันก็เปิดช่องให้ทางการเนี่ยมีอำนาจมหาศาลเหนือชีวิตส่วนตัวของประชาชน การจดจำใบหน้านี้ที่หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นเครื่องมือในการควบคุมผู้คนโดยเฉพาะยิ่งผ่านระบบที่โด่งดังอย่างโซเชียลเครดิตซึ่งในบางเมืองเนี่ยระบบนี้นั้นก็คอยประเมินพฤติกรรมของแต่ละคนที่จะส่งผลต่อการเข้าถึงบริการต่างๆของพวกเขาผู้อย่างเลยก็คือระบบโซเชียลเครดิตในจีนนั้นถูกออกแบบมาเพื่อประเมินความน่าเชื่อถือและพฤติกรรมของประชาชนและก็รวมถึงบริษัทต่างๆด้วย ระบบนี้นั้นตั้งอยู่บนแนวคิดของความไว้วางใจทางสังคมโดยจะให้คะแนนกับแต่ละคนหรือแต่ละองค์กรขึ้นอยู่กับการกระทำในแต่ละวันของพวกเขาซึ่งเป้าหมายอย่างเป็นทางการเลยก็คือเพื่อส่งเสริมการทำความดีเสริมสร้างความไว้วางใจทางสังคมและสนับสนุนวัฒนธรรมการเคารพกฎหมายและกฎระเบียบในทางปฏิบัติแล้วพฤติกรรมต่างๆเนี่ยอาจส่งผลต่อคะแนนของแต่ละคนได้เช่นการจ่ายบิลตรงเวลาการเคารพกฎจราจรการเข้าร่วมในกิจกรรมอาสาสมัครหรือแม้แต่การทำตามสัญญา พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยสามารถช่วยให้เรานั้นเพิ่มคะแนนขึ้นมาได้แต่ทางกลับกันการกระทำที่ถูกมองว่าไร้ความรับผิดชอบหรือผิดศีลธรรมอย่างเช่นไม่คืนเงินกู้เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จบนอินเทอร์เน็ตการก่อกวนความสงบในที่สาธารณะก็จะทำให้คะแนนนั้นลดลงไปได้ ผลที่ตามมาจากการประเมินเหล่านี้นั้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงและบางครั้งเนี่ยมันก็ดูเป็นรูปธรรมซะมากๆผู้คนที่มีคะแนนที่สูงเนี่ยอาจได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นการเข้าถึงธนาคารที่ง่ายขึ้น ได้รับส่วนลดพิเศษสำหรับบริการบางอย่างหรือแม้กระทั่งได้รับการพิจารณาก่อนในการเดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารราชการต่างๆแต่ทางกลับกันผู้คนที่มีคะแนนที่แย่นั้นอาจได้ไปถูกการลงโทษเช่นการถูกจำกัดการซื้อตั๋วรถไฟหรือตั๋วเครื่องบินถูกจำกัดการเข้าถึงงานในราชการบางแห่งหรือแม้กระทั่งไม่สามารถส่งลูกเข้าเรียนในโรงเรียนเอกชนชื่อดังได้แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าระบบนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศมันก็ยังคงมีการทดลองใช้งานในระดับท้องถิ่นที่แตกต่างกันไปโดยมีเกณฑ์หรือวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปในแต่ละเมือง แต่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยการจดจำใบหน้ามักจะถูกใช้เป็นวิธีหลักเพื่อป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบพวกนี้ โดยการระบุพฤติกรรมในแง่บวกหรือแง่ลบในพื้นที่สาธารณะด้วยอัตโนมัติ นอกจากนี้ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเทคโนโลยีนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภาครัฐเท่านั้น บริษัทจีนหลายแห่งก็เริ่มนำมาใช้เพื่อจัดการพนักงานของตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ที่ราบรื่นให้กับลูกค้า เพื่อรักษาความปลอดภัยของอาคาร และเพื่อพัฒนารูปแบบการบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์เฉพาะบุคคลได้ ดังนั้นสำหรับผู้ที่สนับสนุนระบบโซเชียลเครดิตของจีนนั้น ก็ช่วยส่งเสริมความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบต่อสังคม แต่สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย พวกเขามองว่าระบบพวกนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ควบคุมสังคมที่ทรงพลัง เปรียบเสมือนรัฐบาลจีนเนี่ยก็สามารถปรับแก้คะแนนของผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองให้มีคะแนนน้อยลง เพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ในสังคมได้ยากมากขึ้น และทั้งในเรื่องความเป็นส่วนตัวในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ที่ผู้คนรอบข้างเนี่ยก็จะตัดสินพฤติกรรมของคนจากคะแนนที่รัฐบาลสร้างไว้ หรือว่าการจำกัดสิ่งต่างๆทางราชการจากคะแนนที่น้อยเกินไป ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนการประจานคนที่ได้คะแนนน้อย โดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยได้คะแนนน้อยเพราะอะไร เป็นเหมือนให้คนรอบข้างเนี่ยช่วยกดดันอะไรอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยอาจทำให้จีนมีปัญหาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ โดยเฉพาะจีนเนี่ยที่เป็นประเทศที่มีประชากรมากอยู่แล้ว และการทำแบบนี้เนี่ยอาจทำให้จีนถูกมองไม่ดีในสายตานานาชาติเลยก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นในเดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่เซี่ยงไฮ้ระบบจดจำใบหน้าเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของทิวทัศน์ในเมืองไปซะแล้วคือกล้องเนี่ยมันมีแทบไปทุกที่เลย ในบางอย่างก็มีการติดตั้งกล้องอัจฉริยะหลายพันตัว ที่คอยสอดส่องการเข้าออกของผู้พักอาศัยและผู้มาเยือนอยู่ตลอดเวลาซึ่งทางการก็ประกาศว่าเป้าหมายหลักเนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อควบคุมความปลอดภัยด้วยการใช้ AI ตรวจจับกิจกรรมที่น่าสงสัยได้อย่างรวดเร็วบางคนเอามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันทั้งยืนยันตัวตนตอนเข้าออกอาคารร้านค้าหรือจ่ายเงินในสถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งสถานที่เหล่านี้เนี่ยก็มีการติดตั้งกล้อง เพื่อให้ผู้คนสามารถเข้าได้เลยไม่ต้องใช้บัตรหรือว่ารหัสผ่านแค่ยื่นหน้าเข้าไปสแกน แต่ว่าการที่มีกล้องจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันก็สร้างความน่ากังวล เรื่องการเก็บข้อมูลและใช้ข้อมูลส่วนบุคคล กลายเป็นประเด็นหลักที่มีการถกเถียงกันเรื่องของความเป็นส่วนตัวและองค์กรบางแห่งเนี่ยก็ออกมาประณาม ถึงความเสี่ยงของการถูกสอดส่องที่มากเกินไปสำหรับประชาชนทั่วไป ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างความปลอดภัยกับการบุกรุกเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ และคำถามเรื่องการออกกฎหมายเพื่อควบคุมเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าละเอียดอ่อนอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเราก็ได้พบเห็นการเกิดขึ้นของหน้ากากซิลิโคนที่สมจริงมากๆซึ่งมันก็กลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของระบบจดจำใบหน้าไปเลย ซึ่งหน้ากากพวกนี้นั้นมีความแม่นยำที่น่าทึ่งมากเหมือนกับในหนัง เชื่อคนบางกลุ่มเนี่ยสามารถปกปิดตัวตนของตัวเองและหลอกลวงกล้องวงจรปิดได้ และเมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามเหล่านี้ ทางการจีนก็เริ่มแสดงความกังวลออกมา พวกเขาเนี่ยกำลังมองหาวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ให้กับอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยของเขา หน้ากากเหล่านี้เนี่ยเมื่อก่อนเคยถูกสงวนไว้เพื่อใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์และงาน Special Effect ต่างๆ แต่ตอนนี้เนี่ยผู้คนทั่วไปสามารถหาซื้อได้ผ่านแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ ผู้ค้าขายบางรายเนี่ยถึงกับโฆษณาจุดเด่นเลยว่ามันสามารถหลบเลี่ยงเครื่องสแกนไบโอเมตริกได้ ซึ่งยังช่วยเสริมความน่ากังวลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้ ทางการจีนเนี่ยก็มาพิจารณาที่เสริมความแข็งแกร่ง ให้กับระบบอัลกอริทึมในการจดจำใบหน้า เพื่อพวกมันเนี่ยสามารถตรวจจับความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับการใส่หน้ากากเหล่านี้ได้ และอาจจะมีการออกมาตรการควบคุมหรือการจำกัดการขายหน้ากากและนำไปใช้ในทางที่ผิดอีกด้วยนะครับ และมันก็อาจจะเกิดเรื่องแบบที่คนคนนึงเนี่ยอาจจะเอาหน้ากากที่หน้าเหมือนคนคนนึงมาใส่ แล้วก็นำไปก่อเหตุตามสถานที่ต่างๆ หรือทำพฤติกรรมที่ไม่ดีในที่สาธารณะ เพื่อคนที่เป็นเจ้าของหน้าเนี่ยถูกตัดคะแนนไปได้ แบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการดิสเครดิตอย่างหนึ่งถึงแม้ตอนนี้จะไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็ตาม แต่ว่าทางการจีนเนี่ยก็ได้เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของระบบตัวเองเพื่อตรวจจับหน้ากากได้ดีมากขึ้นเลยนะครับ จึงเป็นที่ชัดเจนเลยว่าประเทศจีนเนี่ยมีระบบการจดจำใบหน้าที่นำมาใช้เป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยใช้ในการสอดส่องดูแลและการปกครอง แม้ว่าระบบพวกนี้เนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกในหลากหลายด้านช่วยลดขั้นตอนและช่วยเสริมความปลอดภัยก็จริง แต่การที่มันนั้นถูกหลอมรวมเข้ากับระบบโซเชียลเครดิตและการที่มันถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางในพื้นที่สาธารณะก็ได้สร้างความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับการปกป้องความเป็นส่วนตัว และความเป็นไปได้ที่รัฐเนี่ยจะนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด การเกิดขึ้นของเทคนิคใหม่ๆ เพื่อหลบเลี่ยงการสอดส่องเหล่านี้นั้น อย่างเช่น การใช้หน้ากากที่สมจริงมากๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าประชาชนเองบางครั้งก็พยายามที่จะหลบหนีสายตา ที่พวกเขาเนี่ยมองว่ามันล่วงล้ำมากเกินไป ซึ่งในบริบทนี้นั้นความท้าทายสำคัญเลยก็คือ รัฐบาลจีนเนี่ยต้องหาจุดสมดุลระหว่างนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ความปลอดภัยของสาธารณะ และการเคารพสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นความท้าทายที่ซับซ้อน และจะมากำหนดขอบเขตใหม่ของสังคมในจีนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ